ถ้าคุณรู้สึกไม่สดชื่น อ่อนเพลียไม่มีแรง ท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกบ่อย สวนล้างลำไส้เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการดูแลสุขภาพตัวเอง ครั้งเดียวก็รู้สึกเห็นผลถึงความแตกต่างได้เลย
ก๊อกก๊อกก๊อกวันนี้มิ้นมีเรื่องดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือการสวนล้างลำไส้ ถ้าคุณรู้ประโยชน์แล้ว คุณไม่ควรพลาดค่ะ
การสวนล้างลำไส้คือการทำความสะอาดลำไส้ใหญ่ของเรา โดยใช้น้ำสะอาดและใช้น้ำยาออร์แกนิกที่เป็นธรรมชาติ เพื่อไปชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างใน และช่วยเสริมสร้างระบบการย่อยการเผาผลาญของร่างกายด้วยครับ ประโยชน์ของการสวนล้างลำไส้มีเยอะแยะมากมายเลยครับ ตั้งแต่ช่วยในเรื่องท้องผูก ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย มีกลิ่นปากนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหงื่อทางร่างกายที่เยอะ การทำตรงนี้จะช่วยขับพิษออก ทำให้ผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นด้วย การดูดซึมอาหารต่างๆ ก็จะดีขึ้นด้วยครับ ถ้าคุณรู้สึกไม่สดชื่น อ่อนเพลียไม่มีแรง ท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกบ่อย สวนล้างลำไส้เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ครั้งเดียวก็รู้สึกเห็นผลถึงความแตกต่างได้เลย
และเร็วๆนี้เรามี Gift Voucher สวนล้างลำไส้ราคาพิเศษให้สำหรับทุกท่านค่ะ ต้องรอช้าสามารถซื้อ Gift Voucher ได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ